รายการนี้เหมาะสำหรับ ม หกทับหก เท่านั้น ผู้อื่นควรได้รับคำแนะนำและดูแลอย่างใกล้ชิด
นี่คือสถานแห่งบ้านทรายทองที่ฉันปองมาสู่
รับหน้าที่เป็นพิธีกรในวันนี้ พวกเรานักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกทับหกมีความภูมิใจนำเสนอ บทละครอมตะที่ตราตรึงท่านผู้ชมมาจนถึงทุกวันนี้ ซึ่งมีการตัดต่อและสร้างใหม่ถึง เก้า ครั้ง และครั้งนี้ประวัติศาสตร์หน้าใหม่ต้องจารึก ถึงเวลาอันสมควรแล้ว พวกเราขอนำเสนอละครเพลงเรื่อง บ้านทรายทอง
นี่คือสถาน ที่ฉันปองมาสู่
นี่ชายน้อยนั่งอยู่นี่เด้อนี่ชายน้อย ชายเหลือน้อย เสียวไหมนักเรียนที่มุมลาน โอ้เขาจะมา
หม่อมพันละลาย เป็นที่ทุกคนในบ้านทรายทองเกรงใจ มีอำนาจสูงสุดในบ้านหลังนี้ ทำไมบ้านช่องเงียบเชียบ บ่าวสาวหายหมด ที่ความ หญิงเล็ก สาวสวยที่ไม่ยอมใครง่ายๆมีรสนิยมสูง พี่เล่นค่ะพี่เล่นไปงานเลี้ยงราตรีสโมสรคืนนี้ไหมคะ หญิงยาวเป็นหญิงแข็งเล็กหน้าตาลักที่ไม่ทำสวัสดิการที่ไม่ได้ให้กับผู้คน หญิงใหญ่ สาวสวยที่รักความยุติธรรมเป็นที่ใหญ่ที่สุดในบ้านหลังนี้ ชายน้อยเป็นเด็กที่น่าสงสารเป็นที่รังเกียจของทุกคนในบ้านหลังนี้ ใครมา และดิฉันพจนาพินิจในเป็นลูกของพระคุณธรรม และฉันมาที่นี่เพื่อ ทวงสมบัติ นี่ค่ะจดหมายใช้ลูกที่ก่อนเพราะอาจจะเป็นผู้แอบอ้างก็ได้ใครจะไปรู้ ไม่ดูค่ะหม่อมแม่
ที่เหนือใจเลย
นางเอกให้ท่านไปพักที่เรือนชายน้อยแล้วก็พาชายน้อยไปด้วยแล้วกันล่ะ จะได้ขู่เล็กตาพิกล มันมาที่นี่เพื่ออะไรคะ
ไม่รู้สิเดี๋ยวมันต้องมีอะไรสักอย่างแน่
เอ๊ะนี่มันกี่โมงกี่ยามแล้วนะทำไมชายกลางยังไม่กลับมาอีกไหนบอกว่านัดแม่ไว้
ผมไม่ลืมสัญญาหรอกครับหม่อมแม่
พี่ชายกลางกลับมาแล้วเหรอคะ
พี่ชายกลางกลับมาแล้วเหรอครับน้อยคิดถึงพี่ชายกลางที่สุดเลย พี่ก็คิดถึงชายน้อยเหมือนกันครับ พี่หญิงใหญ่ครับผู้หญิงคนนั้นเป็นใครกันครับ
อ๋อแม่นางพจมานเป็นลูกของพระคุณธรรม พระของอาสมของเราน่ะ